วันนี้จะมาแนะนำที่พักที่ภูผาม่านฮิลล์นะคะ ไปตามน้องโบลิ่งไปเลยจ้า ไปเลยเราเดินไปทางนี้ลูกเดินไปข้างหน้านะคะ นี่คือสถานที่พักนะคะ อีกหนึ่ง ที่พักที่น่ามาพักค่ะ ร้านอาหารวิวถ้ำค้างคาวนะคะ มีนะคะ มีนะคะ เชิญนะคะ ตามน้องโบลิ่งมาเลยค่ะ นี่คือภูผาม่านฮิลล์นะคะ ใช่ นี่ค่ะ จุดเช็คอินภูผาม่านฮิลล์นะคะ ไป เดินเข้าไปเลยลูกภูผาม่านฮิลล์จ้ะ นี่ค่ะบรรยากาศรอบๆ ไปเลยนะคะ ติดต่อที่พักจุดเช็คอินตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ จุดเช็คอิน ภูผาม่านฮิลล์ค่ะ หนึ่งที่พักที่ภูผาม่านนะคะ ไปเลยค่ะน้องโบลิ่ง นี่ไงคะบรรยากาศ น่านั่งเดินไปเลยลูกเดินตรงเข้าไปเลย เดินเข้าไปเลยค่ะ ไปเลยจ้า เดินเข้าไปเลยนะคะ บรรยากาศวิวสวยๆจ้า
กดซูมนี้ไหม
ฮะเดินไปก่อนค่ะ เดินไปข้างหน้าซูมข้างหน้าลูก ไปเลยค่ะ เดินไปเลยไม่อันนั้นมันห้องน้ำฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ เดินไปเลยลูกเดินไปดูเลย บรรยากาศสวยๆนี่ค่ะ บรรยากาศดีสุดๆดีต่อใจเลยจ้า ไปเลยลูกไปเลย เดินไปเลยค่ะ เดินไปเลย เดินไปเลยจ้ะเดินไปเลย เดินไปเลยค่ะ เดินไปเลย เดินไปเลยนะคะ เดินไปเลยจ้า วิวสวยๆเลยนะคะทุกคน
ใช่ค่ะ มันเหมือนก็ซิล่านะ
ระวังนะลูกระวังนะ ระวังนะอย่าพึ่งลูกอย่าพึ่งอ่ะไปนั่งชิงช้าไป นั่งตรงชิงช้านี่ก็ได้ค่ะ เดินเข้าไปเลยค่ะนั่งเลยลูกนั่งเลย เลยค่ะ วิวสวยๆนะคะ ทุกคนนี่ เป็นไงคะบรรยากาศดีไหม
ชอบตรงที่มันมี
ค่ะนี่ไงคะ วิวเนี่ยหมอก เนี่ยภูเขาวิวธรรมชาติภูผาม่านฮิลล์นะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นที่พักอีกนะคะ จะมีที่พัก นี่ค่ะมันก็จะเป็นเข้าไปเดินเข้าไปข้างในก็จะเป็นที่พักอีก นี่ก็คือบรรยากาศรอบๆนะคะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมอีกทีนึง นี่ค่ะ เห็นไหมคะสวยงาม สวยงามประทับใจค่ะ น่ามาพักนะทุกคน วิวดีสวยค่ะ ภูผาม่านฮิลล์นะคะ แวะมาได้นะคะ ทุกคนราคาที่พักก็ไม่แพงนะที่นี่ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะนี่ค่ะ ดีต่อใจเลยทุกคน ค่ะ พามาแวะชมนะคะ บรรยากาศรอบๆภูผาม่านฮิลล์เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ พาเดินเข้าไปชมนะคะ ทุกคน นี่ก็คือห้องพักนะคะ ทุกคน ห้องพักก็จะมีเป็นห้องเป็นห้องเลยนะคะ นี่ค่ะ ดีต่อใจเลยค่ะ แวะมาได้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราพาเข้าไปชมที่พักนะคะ บ๊ายบาย คลิปนี้เอาไว้นี่ตรงนี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายไปละจ้า